ฟุตบอลยูโรวันนี้ สาม คู่นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลนะครับผมก็จะจัดแนวทางคะแนนทั้งหมด สาม คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมอีกอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวด้วยกันกับเราทางเข้าดูหน้าช่องเลยนะครับแล้ววันนี้เรามาเปิดหัวให้ครับก็จับไปที่คู่แรกเลยโรมาเนียครับเจอกับทางยูเครนนั่นเองนะครับคู่นี้ที่เคยเจอกันครับนัดล่าสุดเป็นทางยูเครนครับที่ชนะโรมาเนียไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูสามครับแต่เราต้องบอกว่าในเรื่องของโรมาเนียเองณปัจจุบันนี้นะผมในการแข่งขันมาสี่เกมหลังสุดเนี่ยในเรื่องของบอลกระชับมิตรยังไม่ชนะใครเลยครับโดยการที่เสมอไปสามครับและแพ้ไปหนึ่งเกมแต่ถ้าเรามองในเรื่องของศึกยูโรอย่างเดียวนะผมในการที่ทางโรมาเนียผ่านเข้ารอบมานะครับผมก็ไม่แพ้ใครเลยครับโดยการที่เสมอไปสี่ครับและที่เหลือชนะหมดเลยก็ต้องบอกว่าเกมอย่างเป็นทางการดูโดดเด่นมากๆครับกับการกับในเรื่องของทางยูเครนครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยถามว่าดูโดดเด่นไหมก็ชนะไปสามครับเสมอไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งครับแล้วก็ในเรื่องของมาตรฐานในเรื่องของกระชับมิตรเนี่ยสามเกมนะครับผมหลังสุดมาเนี่ยก็ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งครับแต่ถ้ามองเรื่องของศึกยูโรอย่างเดียวเนี่ยก็ถือว่าดูโดดเด่นครับก็แพ้เพียงแค่สองเกมครับในการแข่งขันทั้งหมดในยูโรในรอบคัดเลือกเข้ามานะครับผมแต่ถ้าให้มองโดยรวมของเราในเรื่องของมาตรฐานของทีมนี้แล้วนะครับผมต้องยอมรับว่าโรมาเนียก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่ต้องบอกว่าเวลาเจอทีมใหญ่และเล่นได้ดีเสมอครับและในเรื่องของตัวความพร้อมเองก็ดูแน่นกันทั้งคู่ครับแต่ถ้ามองจากเรื่องกระแสที่มันเปิดมาครับทางยูเครนครับบังคับชนะหนึ่งประตูถามว่าดูเยอะไหมไม่ได้เยอะหรอกครับเพราะว่าในเรื่องของทางมาตรฐานยูเครนหรือจะเป็นในเรื่องของ FIFA Ranking ยูเครนดีกว่าด้วยนะครับผมแล้วก็ Head to Head ยูเครนดีกว่าแต่วันนี้ผมมั่นใจว่าทีมอย่างโรมาเนียครับน่าจะยันยูเครนอยู่ครับเต็มที่ก็น่าจะจบกันแค่เสมอครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางโรมาเนียไว้ดีกว่านะครับแล้วไปดูคู่ที่สองครับที่ผมจัดให้ครับเป็นทางเบลเยียมครับเจอกับทางสโลวาเกียนั่นเองคู่ที่เคยเจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นทางเบลเยียมครับชนะไปได้ด้วยสกอร์ สองหนึ่งครับแต่ถ้ามองในเรื่องของมาตรฐานของทางเบลเยียมเนี่ยห้าเกมหลังสุดครับชนะไปสามครับเสมอไปสองแต่เกมโดยรวมอย่างเดียวในเรื่องของฟุตบอลยุโรปเนี่ยหรือบอลยูโรเนี่ยครับผมก็แข่งขันมาทั้งหมด แปด เกมครับก็ชนะไปถึง หก เกมครับเสมอไป สอง เกมโดยการที่เสมอสวีเดนกับออสเตรียครับแต่ที่เหลือเขาชนะทั้งหมดก็ต้องยอมรับว่าทางเบลเยียมเองก็มีมาตรฐานที่ดีมากๆครับกับการกับในเรื่องของทางสโลวาเกียครับที่การแข่งขันในเรื่องของบอลกระชับมิตรมา สี่ เกมครับชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง แต่ถ้ามองในเรื่องของศึกยูโรอย่างเดียวเนี่ยการที่เขาผ่านเข้ารอบคัดเลือกมาเนี่ยเขาแพ้โปรตุเกสทั้ง สอง นัดเลยนะครับแต่ที่เหลือเขาก็ชนะทั้งหมดก็ต้องยอมรับครับว่าทางสโลวาเกียเองก็มีฟอร์มที่โดดเด่นมากๆครับแต่ถ้ามองวันนี้แล้วนะผมจากการที่ทางเบลเยียมครับช่วงนี้ฟอร์มร้อนแรงมากๆนะครับผมและในเรื่องกระแสที่มันเปิดมาบังคับชนะถึงสองประตูครับหนึ่งประตูก็อาจจะเจ็บนิดนึงนะครับผมแต่เราก็ต้องมารอดูกระแสกันต่อไปแต่ผมมั่นใจว่าทีมอย่างเบลเยียมหนึ่งประตูมีแน่ๆครับแค่รอลุ้นประตูที่สองนัดนี้ขอมองไปที่ทางเบลเยียมได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่สามครับที่ผมจัดให้ครับเป็นในเรื่องของทางออสเตรียครับเจอกับทางฝรั่งเศสนั่นเองคู่นี้ที่เคยเจอกันครับแน่นอนว่าเป็นฝรั่งเศสที่ทำได้ดีกว่าอยู่แล้วเจอกันมาทั้งหมดห้าครั้งนะครับผมฝรั่งเศสชนะไปสามครับเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งครับแต่ถ้ามองในเรื่องของฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางออสเตรียเองแล้วนะครับผมแข่งขันมาห้าเกมเนี่ยชนะถึงสี่ครับเสมอเพียงแค่นัดเดียวครับในศึกกระชับมิตรแต่ถ้าเรามองในเรื่องในรอบคัดเลือกเนี่ยเขาแพ้เพียงแค่นัดเดียวครับแพ้กับเบลเยียมครับแล้วก็เสมอกับทางเบลเยียมมานะผมก็ต้องยอมรับว่าทางของทางออสเตรียเองก็ถือว่าฟอร์มดูไม่ได้แย่เลยกับการของฝรั่งเศสครับนัดล่าสุดก็เสมอแคนาดามา ศูนย์ศูนย์ครับในเรื่องบอลกระชับมิตรแต่สี่เกมกับบอลกระชับมิตรของเขาเนี่ยในการแข่งขันมาทั้งหมดนะครับก็ชนะไปสองครับเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งแล้วก็ในเรื่องของศึกบอลยูโรนะครับถามว่าฟอร์มดูโดดเด่นไหมก็โดดเด่นครับก็ชนะไปทั้งหมดเจ็ดเกมครับเสมอเพียงแค่หนึ่งเกมก็ต้องบอกว่านะครับผมทางฝรั่งเศสดูเหนือกว่าทุกๆทางเลยครับทั้งในเรื่องฟอร์มครับทั้งในเรื่องของ line up นักเตะหรือจะเป็นในเรื่องของชื่อชั้นนักเตะนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของ FIFA Ranking ทาง ฝรั่งเศสดูเหนือกว่าทุกๆทางเลย แต่เราก็ต้องพูดว่าทางออสเตรียเองนะครับผมก็เป็นทีมที่มันเป็นเกมรับหนาแน่นอยู่แล้วนะผมถ้าฝรั่งเศสเจาะไม่ได้ผมก็มองว่าเป็นไปได้ยากมากครับที่ฝรั่งเศสจะชนะในวันนี้ครับถามว่าในเรื่องกระแสที่มันเปิดมาครับบังคับชนะหนึ่งประตูครับกระแสไหลลงด้วยแต่ถ้าให้มองจริงแล้วคู่นี้ผมมองว่าเต็มที่ก็น่าจะมีสกอร์แค่ หนึ่งถึงสอง ประตูแค่นั้นนะครับผมถ้าแบบเก่งๆหรือฝรั่งเศสก็อาจชนะได้ สองศูนย์ ครับผมก็เลยมองว่าคู่นี้ถ้าเราลุ้นเชียร์จริงแนะนำไปที่ทางสกอร์ต่ำยังไงก็มีโอกาสได้ยิ้มหวานมากที่สุดแล้วนะครับผมตอนนี้ขอมองไปที่ต่ำฝรั่งเศสได้เลยนะครับวันนี้ก็จัดไปในทั้งหมดสามคู่นะครับผมสำหรับในเรื่องของศึกยูโรวันนี้นะครับผมตัวแรกก็มองไปที่ทางโรมาเนียครับตัวที่สองครับมองไปที่ทางเบลเยียมและตัวที่สามครับมองไปที่ต่ำคู่ทางฝรั่งเศสนั่นเองนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับและอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับเราทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ